Easy go.
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม New Game ที วี แล้วนะครับ ตอนนี้ว่าผมจะมาสอนอีกแล้วนะครับ สอนนั่งลุกยิงหัวนะครับ เพราะว่ามันเป็นมันเป็นอะไรที่โกงคนอื่นนะ โกงผู้เล่นคนอื่นนะ ผมก็เลย ผมก็ถือว่ายังยังไม่เก่งหรอก แต่ว่าผมจะมาสอนแบบคร่าวๆนะครับ ว่ามันทำแบบไหน ผมก็ฝึกมาได้ สองสาม ชั่วโมงก็ก็พอทำได้แต่ยังไม่เก่งพอนะครับ ก็ผมก็เลยจะมาลงคลิปด้วย เพราะว่าจะได้มีคลิปลงด้วยนะครับ ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ นี่ก็เข้าเกมมาละ ให้เราหา ไอ ดี ไกลๆนะครับ แล้วก็ให้เจอแต่บอท ให้เราฝึกจากบอทก่อนนะครับ แล้วค่อยไปยิงคน
เรามาจะกลับมาเจอกันตอนฟาร์มของอะไรเสร็จก่อนนะครับ คลิปจะได้ไม่ยาวเกินไป โอเคนะครับ กลับมาแล้วนี่ก็ฟาร์มของอะไรเสร็จแล้วเราก็เจอบอทแล้วนะครับ ก็วิธีวิธีการยิงหัวก็ให้เราหาปืนลูกโม่ก่อนก็ได้ มันจะได้ไม่แรงนะครับ บางทีก็ดอกเดียวไม่ตายให้เราฝึกแบบว่า ให้เรานั่งรอนะครับ นั่งเล็งลุก นั่ง โอ้ซับโอเคปรับกัน นั่ง พยายามทำให้ไวนะครับ นั่ง เล็งลุกเรื่อยๆอ่ะนะครับ นั่ง เล็งลุกทำไปเรื่อยๆนะครับ นั่งเล็งลุก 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 เห็นปะเห็นว่าโดนนะครับ โดน พยายามยิ่งไวก็ยิ่งมีสิทธิ์โดนนะครับ ให้เราพยายามฝึกให้ได้นะครับ จะได้เก่งขึ้นด้วย
ข้างหน้าผมก็เจอบอทแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองนั่งลุกแบบไวๆนะครับ ว่ามันจะโดนหรือเปล่าดูนะครับ นั่งเล็งลุกนี่นะครับ โดนนะครับ พยายามทำไวๆนะครับ ถ้าเราทำไวมันก็โดนหัวนะครับสมมุติว่าต้นไม้เป็นคนนะครับ ให้เรานั่งรอ รอจนกว่าศัตรูโผล่มาแล้วก็ลุกนะครับ นั่งเล็งลุก ก็คือนั่งเล็งนั่งนั่ง เหมือนนั่งกดนั่งสองรอบอะครับ ไม่ต้องกดไอตัวกระโดดนะ กดนั่งนั่งอะ นั่ง เล็งนั่ง อืม นั่งเล็งนั่ง พยายามทำให้ได้นะครับ เดี๋ยวก็เก่งขึ้นเอง
โอ้ยบอทยิงนี่นะครับบอทเดี๋ยวผมจะทำอีกรอบนึงนั่งเล็งลุกไม่โดน นั่งเล็งลุกนี่ ทำไวๆนะครับถ้าทำไวอะทุกคนต้องเป็นแน่เชื่อผมดิ ข้างหน้าผมก็เจอบอทแล้วนะครับเดี๋ยวผมนั่งเล็งลุกให้ดูนะครับ นี่ไปต่อเหมือนเดิมนั่งเล็งลุกไม่โดน เอาใหม่นั่งเล็งลุกนี่นะครับเห็นปะทำได้จริงนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนปืนนะครับให้มันมองเห็นกล้องได้ดีด้วยนี่สโคปซีนะครับดูนะครับ นั่ง เล็งลุกเห็นปะเต็มหัวเลยนะครับนี่ มันไม่ยากเลยลองทำดูนะครับเดี๋ยวก็เก่ง เมื่อกี้เห็นแล้วใช่ปะ เหลืออีกแค่คนเดียวอะไม่รู้อยู่ไหนอ๋อนี่ นี่นะครับนั่งเล็งลุกอันนี้อันนี้คนนะครับต้องเก็บเดี๋ยวก็เดี๋ยวแพ้ไม่ได้ โอเคนี่คนต้องยิงหัวเลย เดี๋ยวรอบนี้ผม เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งให้ดูนะครับว่ามันโดนหัวจริงนะเดี๋ยวผมแต่รอบนั้นผมจะไม่พูดนะครับเดี๋ยวผมขอ ตัดเอาเลยนะครับ
นี่นะครับดูไว้ นั่งไม่โดน นะครับนั่ง ลุกยิง นี่โดนนั้นหนึ่ง นั่งลุกยิง นี่นะครับทำได้จริง นี่นะครับดูไว้นี่คือจะสอนแล้วนะครับว่าเนี่ยทำให้เราหาบอทนะครับแล้วทำไปเรื่อยๆครบ เขาเรียก ครบสองชั่วโมงนะครับรับรองเป็นแน่ นั่งลุกอยู่อย่างนั้นนะถ้าเป้ามันไม่โดนหัวพยายามทำให้มันไวขึ้นนะ ไวขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่นั่ง เล็งลุกนี่เห็นป่ะครับนั่งเล็งลุก ทำไปเรื่อยๆนะครับเป้าของเราอยู่ที่ตรง ประมาณเลยหัวกับเลยไอ้ตรงประมาณคอนะครับ หรือว่าเอาตรงหัวเลยก็ได้นะครับ เวลาเอาตรงหัวมันจะเวลาลุกไปก็กลับไปที่หัวเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ พยายามทำให้ไวนะครับ ผมทำแบบนี้มาตั้งนานเดี๋ยวนะครับปั๊มยาก่อนเดี๋ยวโดนบอดยิงตายอีก เลือดจะหมด เดี๋ยวขอปั๊มยาแป๊บนึงนะครับ โอเคกลับไปต่อนี่นะครับ นั่งต่อเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราอยากทำเป็นเราก็ต้องขยัน ทำไปเรื่อยๆนะนั่งลุกยิง นั่งลุก นั่งลุกยิง ก็ถ้าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนอะไรก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนแน่นะครับ